เราจะพามาดูรอบคัน Yamaha R3 เวอร์ชันใหม่ 2025 ครับ Yamaha นั้นได้ดีไซน์เปลี่ยนแปลงความหล่อของ R3 ในแบบเวอร์ชันใหม่เลยก็คือ 2025 เนี่ยเขามีความลงตัวมากขึ้นในเรื่องของ Body Design ที่ถ่ายทอด R Series DNA ลงมาอย่างลงตัวมากๆครับ ดูเผินๆเนี่ยเหมือนกับ R1 เลยนะ แล้วก็เสริมแง่มุมของครีบต่างๆ ดูแล้วลงตัวมากๆเลยครับผมสำหรับระบบไฟนะฮะก็จะเปลี่ยนแปลงไปเป็นโคมไฟโปรเจคเตอร์แบบ monofocus ครับผมแล้วก็เสริมด้วยไฟหรี่ที่มีความเป็นเอกลักษณ์ครับผมตัว body design ครับมีการทำครีบเพื่อการรีดลมผ่านได้อย่างสมบูรณ์แบบในเรื่องของ Aerodynamic ครับผมเพื่อนๆสังเกตนะตำแหน่งท่านั่งมาจนถึงเบาะนั่งเนี่ยมีการทำ slope 2ตอนแล้วก็ดีไซน์เบาะเนี่ยเป็นแบบเดียวกับรถสปอร์ตนะครับแล้วก็ตัวเบาะนี้สามารถถอดออกได้ด้วยสำหรับเครื่องยนต์นะเป็นเครื่องยนต์ 321 cc นะครับกำลังสูงสุดถึง 42 แรงม้าครับแล้วก็ระบบเกียร์ 6 speed เนี่ยก็มีslipper clutch นะครับเข้ามาช่วยในการลดการกระชากของการ change เกียร์นั่นเองนะ Yamaha นั้นเขารักษา character ความแรงเอาไว้ในรุ่นนี้ ซึ่งตั้งแต่เวอร์ชันแรกที่มีการเปิดตัวมาจนถึงตอนนี้ก็ยังให้ character ของความเร้าใจในการขี่ในแบบ R3 ได้เป็นอย่างดีครับสำหรับเรื่องฟังก์ชันนะ Yamaha R3 เขาให้จอแบบ LCD นะครับแล้วก็มีข้อมูลบอกว่าสามารถ Connect ได้นะครับแล้วก็จะมีตัว charger มาให้ด้านหน้าด้วยครับอันนี้คือเป็นความพิเศษที่เขาเพิ่มมาให้นะระบบกันสะเทือนครับโช้คหน้าแบบ upside down ครับแล้วก็มีแผงคอแบบจับโช้คชุดแผงคอบนนั้นมองแล้วเนี่ยเขาคล้ายๆ R1 เพราะว่าทำแบบแบริ่งมา ส่วนโช้คหลังครับเป็น monoshock นะครับสไตล์สปอร์ตเต็มตัวเลยครับแล้วก็ระบบเบรกครับดิสเบรกหน้าหลังนะครับดิสหน้าก็เป็นดิสเดี่ยวอยู่หลังก็เดี่ยวครับผมแล้วก็พร้อมกับระบบ ABS แบบ 2 Channel ครับคือเบรกหน้าหลังเนี่ยระบบป้องกันล้อล็อกมาเต็มที่เลยนะครับ Yamaha R3 เขาก็มาในสีสันใหม่ด้วยนะครับอย่างคันนี้ก็เป็น Luna White นะครับเป็นสีที่เหลือบในแบบ Nebula Blue ก็มาโหดูและหรูหราสวยงามมาก อีกหนึ่งรุ่นก็เป็นสีน้ำเงินนะครับที่เป็น GP Blue ของ Yamaha นั่นเองฮะ Yamaha R3 ทั้ง 2 สีเนี่ยราคาเท่ากันครับ 208,200 บาทสำหรับโปรโมชั่นรุ่นนี้ก็สามารถแวะมาสอบถามได้ที่บูธ Yamaha ครับในงานมอเตอร์โชว์ 2025 นะครับ เพื่อนๆครับ R3 2025 โฉมใหม่นี้ ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบรถสไตล์สปอร์ตนะ บอกเลยว่าห้ามพลาดนะ ต้องมาดูนะ